iki, dört, üç, dört kişiyiz.
ตัวเบลเลอร์เลย ใหญ่เท่าตัวแม่เลยปลากระบอกตัวเบลเลอร์เลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ซูชิ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดปลานะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อปลาไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
iki, dört, üç, dört kişiyiz.
Var mı peki?
นี่นะคะร้านขายปลา มีไม่กี่ร้านนะคะ เดี๋ยวดู
Somon yok galiba.
เดี๋ยวเราจะซื้อปลาแซลมอนนะคะ อันนี้เป็นแซลมอนทะเลดำ Şey, bana verebilir misin o? Hı hı. Kedi vereceğim. <laughs>
Onunla beraber o. Hep her zaman aynı alıyor. Bir tane tek alıyor.
Hı.
Önce onunla beraber yine sor.
Kabuğunu alsın değil mi? Şeyin derisini.
Kendim yapacağım.
Kendin mi yapacaksın?
Öyle koy.
Tamam.
ทุกคนดูปลากระบอก ใหญ่เท่าแขนบ้าๆเลย ดู ใหญ่เท่าตัวแม่เลยปลากระบอกตัวเบลเลอร์เลยค่ะ เนี่ยปลาโอมาจากทะเลดำนะคะทุกคน นี่ปลา
Kemiğini çıkart, kemiğini çıkartırayım mı? Kılçıksız yaptırayım isterseniz. Şöyle
นี่ค่ะทุกคนตัว ตัวเบลเลอร์เลย เป็นไม่ใช่ฟาร์มนะ เอามาจากทะเลนะ โลละร้อยห้าสิบลีราเอง อ่า
yüz yirmi kasada kimse yok mu? Gizem. Ha, yüz yirmi.
วีโอ
beş.
อ่ะฮะ
Temizleteyim mi?
Yok.
altmış üç liradan. Daha ucuz koyuversen.
นี่นะคะทุกคน ซากปลาเดี๋ยวเราเอาไปให้ให้แมวนะคะ เนื้อเพียบเลย Teşekkürler <laughs> เดี๋ยวเราบาบ้าจ่ายตังค์นะคะ
Beş lira.
ไปเชื่อเอ้า
Poşet var mı?
ยูยู
Verme.
นี่ทุกคน เมลอนอ่อนอะ เสียดายอะ เขากินเหมือนแบบ เอาไปกิน เอาไปกินแบบเป็นเหมือนไม่นี่เลยอะแตงกวา นี่นะคะเรามาซื้อ สาหร่าย ค่ะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวทำ ซูชินะคะมันก็ล้างข้าวนะคะ ล้างจน น้ำใสเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ล้างเอ่อล้างข้าวให้น้ำใสประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเรา รอครึ่งชั่วโมงนะคะ จับเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ น้ำปรุงข้าวซูชินะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลค่ะ เกลือ มิรินค่ะ คน คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เราเอาตั้งไฟนะคะ เกลือแล้วก็น้ำตาลละลาย แค่นั้นก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เอามา เอามาสะเด็ดน้ำนะคะ ให้เอาสะเด็ดน้ำออกให้หมดนะคะ เปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่สาหร่ายคอมบุนะคะ หนึ่งแผ่น สอดเข้าไปเลย <laughs> เอาวางข้างบนก็ได้ แล้วก็ ปิดไฟนะคะ จนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ ปิดแก๊ส แล้วก็ นี่ค่ะ ไม่ให้ น้ำที่มัน ระเหยตกไปเป็น น้ำตรงขอบๆนะคะ ข้าวจะได้ไม่แฉะค่ะ แล้วก็รออีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดปลานะคะ นี่นะคะปลาแซลม่อนสดมากๆเลย เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ แล้วเอาหนังออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โทรศัพท์ไม่มี นี่ค่ะเราก็ได้ นี่นะคะปลาแซลม่อนที่ พร้อมจะทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นต่อค่ะ แครอทค่ะ ค่ะทุกคนเราก็พักข้าว สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมา นี่นะคะ เอาข้าวออกมาให้หมดเลย อุ้ยร้อน เอาสาหร่ายออกนะคะ เราจะใช้สันตรงนี้นะคะ ไม่บี้นะคะ เททีละน้อยนะคะ ไปเรื่อยๆ
ไม่เสียงอะไรไม่ดูเสียง ไม่ดู
อะไรลูกอะไร
ไปแล้ว เสียงก่อน
เสียงอะไร
ไม่มันดูมันดู
นี่ค่ะทุกคนได้แล้วค่ะข้าวซูชินะคะ ปล่อยไว้อุณหภูมิห้องนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ มีนี่นะคะ พันแรปไว้เรียบร้อย <laughs> พันจนงอเฉียงเลยค่ะ เราเอา สาหร่ายมา หนึ่งแผ่น เอาด้านที่เรียบนะคะเอาไว้ข้างล่าง มีผักอะไรก็ ใส่ได้เลยนะคะ อยากใส่อะไรก็อยากกินอะไรก็ใส่ไปเลย ตอนนี้หน้าร้อนตุรกีนะคะ ก็ หาผักอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ อะโวคาโดก็หาไม่ได้ อยู่นอกเมืองก็ ไม่หาหายากมากๆเลย อันนี้เฟิร์นก็จะทำเท่าที่เรามีนะคะ เอาไว้ตรงกลาง ตรงนี้ เราก็รอจะไหวไหมเนี่ย ไม่เนี่ยต้องเอาไว้ข้างล่างนะคะไม่ได้ข้างบนตายละ เอาไว้ข้างบนนะ เต็มเลยค่ะ ได้มาก็ โร จากตรงขอบข้างล่างก็กดให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ นี่ค่ะได้แล้ว นี่นะคะทุกคน ซูชิ ง่ายๆเลย มีดไม่คมก็จะลำบากหน่อยค่ะ ถ้าติดก็ชุบน้ำนะคะ เดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้ นี่ค่ะ ให้กดให้แน่นนะคะ พอกดแน่นเราก็กลับด้านได้เลย ใส่แครอท นี่ค่ะ หั่นครึ่งนะคะ ข้าวถ้าถ้ากดไม่แน่นมันจะแตกเวลาหั่นนะคะ ห้ามกดนะคะ ให้ค่อยๆเฉือน มีดไม่ใช่เราไม่ใช่มีดเชฟนะคะ มันก็จะแบบแตกๆค่ะ ถ้ามันแตกเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ อันนี้มาจัดทรงนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ดูข้างนอกนะคะ นี่นะคะ รีบทำนะคะ ปรากฏว่าบ้าบ้าอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอบ้าบ้ามากินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ เด็กๆหิวแล้วค่ะ
เพราะว่าคุยอยู่
นี่ค่ะทุกคน
มามี มามี
หืม
อยากเอาอันนี้อีก ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้
อืม
This and this different.
There is nothing different.
Same.
Same.
Bu ne?
Seaweed.
มามี มามีอันนี้อันนี้ มามีอันนี้อันนี้
มันเค็มแล้ว
I like this one best.
อืม อ่ะ เป็นไง
Bu sushi.
วาซาบิ work ปะ
Hı?
วาซาบิ work
Hmm.
Bak bu sushi, bu sashimi. Normalde avokado mevsiminde yapmamız lazım.
อยากเอาน้ำอีก
เดี๋ยวไปเอาแก้วให้
แม่
หืม
แม่เอ็ม แม่อยากกิน
หืม กินไหม
มันใช่โกโก้
Ben demiştim.
อันนี้ใช่ใช่ อันนี้
Bana da su versene.
Burada su, su nerede?
รู้ยัง
ไม่ไม่ของแม่นะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ ก็ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ